อ๊ะ นี่เข็นรถภาษาอะไรไม่เห็นคนหรือไงฮะ
ขอโทษครับ ผมรบกวนคุณช่วยเก็บลอตเตอรี่ผมหน่อยได้ไหมครับ
เนี่ยเหรอ ถ้าอยากได้มากอ่ะ ก็ไปเก็บเองดิ
แล้วคุณทำแบบนี้ทำไมครับแล้วผมจะเอาอะไรขายอ่ะ
ก็นั่นมันปัญหาของแกไม่ใช่ปัญหาของฉันไอ้พิการ
โหไอ้เวนไอ้ชั่วไอ้เปรต
บาส
เออ
บาสคนนี้เป็นไงผ่านปะ
ไม่มีตาดูหรือไงอ่ะ ขอโทษครับท่านประธาน ผมว่าคนนี้ไม่น่าจะผ่านนะครับ
เอองั้นรอคนต่อไป
ร้อนก็ร้อน ลอตเตอรี่กูอีก ของจะพังหมดแล้ว ลอตเตอรี่ไหมครับ ลอตเตอรี่หน่อยครับ
โอ้ย คุณเข็นรถยังไงเนี่ย
ขอโทษนะครับผมรบกวนคุณเก็บลอตเตอรี่ผมหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ให้ฉันขอนะเพื่อจะดวงดีกับเขาบ้าง
เฮ้ย ไอ้ขี้ขโมยนั่นมันลอตเตอรี่ปลอมไอ้โง่
บาสเหลืออีกกี่คนครบยัง
อ๋อ วันนี้หมดแล้วครับมีแค่สองคนเอง
โอ๊ย ร้อน เอาไป
คนที่บริษัทเราต้องการคือคนที่ซื่อสัตย์ไม่โกหกพวกคุณคิดว่าคุณมีคุณสมบัติตามนี้ไหมคะ
มีค่ะ แหมมึงไม่ต้องมาตอแหลเลยนะกูเห็นมึงขโมยเงินขอทานอยู่หน้าออฟฟิศเนี่ย
แกอย่ามาใส่ร้ายฉันนะฉันไม่ได้ทำนะคะท่านประธานฉันเป็นคนดีมาก
งานพวกคุณสองคนช่วย present ตัวเองให้ฉันฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ฉันพูดก่อน คือฉันน่ะเป็นคนดีมากเลยนะคะไม่เคยขโมยของคนอื่นแล้วก็ไม่เคยรังแกใคร
ส่วนฉันก็เป็นคนนิสัยไม่ดีขี้เหวี่ยงขี้วีนใครมาเกะกะฉันฉันก็ด่าหมดไม่เว้นแม้กระทั่งคนพิการนะคะ
โอ๊ยนิสัยแย่ขนาดเนี้ยอย่ารับนะคะท่านประธานรับฉันดีกว่าค่ะ
ทำไมคุณออยถึงบอกว่าตัวเองนิสัยไม่ดีอะคะ
ก็คุณบอกว่าต้องการคนซื่อสัตย์ฉันก็พูดความจริงไงคะถ้าคุณรับได้ก็รับรับไม่ได้ฉันก็กลับบ้านค่ะ
นี่คือคนที่จะมาช่วยฉันตัดสินในวันนี้ค่ะ
คุณแน่ใจนะครับคุณนิว ว่าไม่เคยขโมยของใคร
เออฉันขอโทษค่ะ อย่าเอาเรื่องฉันเลยนะคะ
คุณไม่ผ่านการสัมภาษณ์งานครับคุณนิว
แต่ว่า
ออกไป ออกไปเชิญ
อ๋อเดี๋ยวครับ ลอตเตอรี่ที่คุณขโมยไปเนี่ยมันเป็นของปลอมนะครับ
ฉันรู้แต่วันนั้นอีโง่
เออแล้วฉันนะคะ
ฉันรับคุณเข้าทำงานค่ะคุณออย
ได้ไงวะ
ถึงคุณจะทำตัวแย่แต่อย่างน้อยคุณก็ไม่ได้โกหกนะครับ
ฉันบอกแล้วไงคะว่าบริษัทของเราต้องการคนซื่อสัตย์
ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ
ปลื้มปิ่มมาก
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ